ดึงจากข้างหลังไปข้างหน้าก่อน ยิ่งรองเท้า handmade หนังฟอกฝาดหนาๆเนี่ยทำไมคนถึงไม่ค่อยทำกัน เขาทำแต่หนังบางๆดึงหนังหน้าง่ายๆ นะ นี่คือหนังฟอกฝาด กี่มิลนะมันมิล8ใช่ไหมมิล8ทับไปอีก <laughs> ต้องใช้มืออย่างเดียว นั่นแหละรีดรีดได้เข้าทรงมากที่สุดเลยมันนะ เนี่ยการทำหนังฟอกฝาดทำไมมันยาก ยากมาก หนังหนา เกือบ4 มิลน่ะ3 มิลกว่า แล้วก็ดูเนี่ยคือทำไมมันถึง handmade มันถึงยาก รีด รีด ครับ
บางไม่มีวงเวียนใช้เหรอ
มีแต่ผมไม่ค่อยใช้หรอกผมก็อย่างนี้เหมือนพี่ทำนี่
บางทีมัน ต้องละเอียด